เปิดได้ธาตุไฟเยอะผมโอ้โหได้แล้วเฟรุนผมเพิ่งพูดไปนะผมว่าเฟรุนออกง่ายแล้วก็ออกง่าย ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมใครที่สนใจเติมแพ็กเกจเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ราคาถูกกว่าตัวเกม ผมขอแนะนำเป็นเจ๊น้ำการค้า Top Up Center เลยเพจเติมเกม LINE Rangers และเกมอื่นๆอีกมากมาย บอกได้เลยว่าร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และเปิดมานานกว่า 5 ปีสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้ ที่เพจเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description และก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny นะผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชาตามล่าตัวโคลาโบฟรีเลนละกันผมตัวที่ผมอยากได้หลักๆ แล้วต้องการเป็นฟรีเลนกับเฟรุนผมอย่างเช่น ID นี้ผมเปิดได้ตัวของฟรีเลนไปแล้วนะผมแต่ผมก็ยังอยากได้ตัวของน้องเฟรุนอยู่เนื่องจากว่า ID นี้ผมยังไม่มีตัว buff ระยะ skill นั่นเองนะผมอ่ะก็ต้องการมากๆสำหรับตัวของเฟรุนและที่สำคัญนะผมตู้เพิ่มโอกาสก็ได้หมดไปแล้วตอน 10 โมงเช้าของวันนี้นะผมก็เลยอยากจะลองว่าถ้าเราเปิดตู้ไม่เพิ่มโอกาสมันจะเปิดได้หรือเปล่า แล้วก็ rate drop มันจะดีเหมือนกับตู้เพิ่มโอกาสหรือเปล่านะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่า 25 ตัว ID นี้ผมจะเปิดได้หรือเปล่านะผมมา ลุ้นกันที่ 5 ตัวแรกนะผมว่าเราจะเปิดได้ไหมนะผมสำหรับใครที่ลองเปิดตู้กาชานี้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะผมว่าเปิดได้อะไรกันบ้าง สาเหตุที่ผมเปิดหลักๆ เพราะว่าผมลองไปทดสอบที่ ID อื่นผมแล้วผมก็ดันเปิดได้ตัวของเฟรุนมา ผมก็รู้สึกว่ามันก็ควรจะออกอยู่นะผมสำหรับตู้นี้แต่ว่า rate การออกมันอาจจะน้อยกว่าตู้ที่เพิ่มโอกาสนิดนึงนะผมอ่ะแต่ที่สำคัญอย่างหนึ่งคือมันแล้วแต่ดวงด้วยนะผมถ้าดวงจังหวะมันจะมามันก็มาเลยนะผมมาโอ้โหได้เป็นแซลลี่เลื่อยน้ำแข็งตัวนี้มาอีกแล้วผมไอตัวเลื่อยน้ำแข็งผมไอตัวที่มันเป็นก้อนหิมะกลมๆนี่นะผมมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อว่าเราจะเปิดได้หรือเปล่านะผมขอสตาร์คไม่ก็ตัวของ ชาญก็ได้นะผมสองตัวนั้นก็ถือว่าเก่งเหมือนกันนะผมมาก็ถือว่าเก่งแล้วก็พอใช้อยู่โอ้โหบาวเนจรอันนี้ไม่เข้าธีมเลยนะผมอ่ะหลุดธีมมาเลยสำหรับตัวนี้มาเหลืออีก10การ์ด2ครั้งสุดท้ายสำหรับ ID นี้นะผมว่าผมจะเปิดได้หรือเปล่า แล้วก็สำหรับคลิปที่ผมขอไป100ไลค์นะผมอันที่ผมบอกว่าผมจะปั้นตัวของฟรีเล่นเป็น9ดาว max นะผมอันนั้นก็ ยอดไลค์ก็ปาไปแถวแถว200แล้วนะผมโอ้โหเวอร์มากๆนะผมน่าจะเป็นตัวอวยของหลายๆคน แล้วก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะผมว่าตัวนี้ผมก็อวยเหมือนกัน แล้วผมก็อยากได้ ID หลักมากๆนะผมแต่ว่า ID หลักผมก็เปิดไปเยอะแต่ว่าเปิดไม่ได้นะผมก็เลยตัดสินใจว่าจะมาปั้นใน ID รองละกันนะผมก็ได้เห็นกันแน่นะผมล่าง9ดาว max เกียร์โดนแน่นอนบวกอัปเกรดธาตุผมก็ รอติดตามกันได้นะผมหลังจากนี้ก็น่าจะมีคลิปให้ดูเหมือนกันเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อที่ ID ถัดไปละกันเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อที่ ID อดัมนะผมสำหรับ ID อดัมผมก็มี Ranger buff ระยะ skill แล้วแต่ว่าที่สำคัญที่ผมอยากได้หลักๆคือ damage ธาตุไฟนั่นเองนะผมถึงแม้ว่าผมจะมีตัวของบากิอยู่แล้วก็ตามนะผมแต่ว่าบากิเท่าที่ผมใช้งานมามันไม่ค่อยแบบ ใช้งานดีแล้วผมเอาตรงๆคือถึงแม้ว่าจะเป็น9ดาว max ก็ตามผมลองใช้มาแล้วมันก็มีปัญหาบางจุดเหมือนกันผมอยากได้ตัวของฟรีเลนผมเนื่องจากว่าตัวของฟรีเลนมีการข้ามระดับ3นั่นเองผมต้องการตัวแบบนี้ผมมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่าผมจะเปิดได้หรือเปล่าผม ID นี้ขาดอีก1ตัวผมแต่ว่า1ตัวกาชาของผมไม่สามารถหาได้แล้วผมไปเล่นด่าน stage หลักด่าน hard แล้วก็หอคอยเรียบร้อยแล้วแล้วก็ร้านค้ากิวผมก็ซื้อครบหมดแล้วผมก็เลยไม่มีโควต้าตั๋วตรงนี้นะผมโอ้โหบาวพเนจรมันมาหลอกหลอนยัน ID อดัมของผมเลยนะผมโอ้โห คือผมไม่อยากได้นะผมสำหรับเจอตัวนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ยังว่าไปอย่างหนึ่งผมแต่ก่อนนี่คือตัวนี้เก่งมากๆผมเป็นตัวชนใกล้ที่แทบจะติด top เซิร์ฟได้เลยนะผมแต่ว่าปัจจุบันนี้ นิยามของตัวนี้คือย่อยทิ้งนะผมมาก็อยากได้มากๆตัวโคลาโบโอ้โห มาอีกแล้วผมสำหรับเดกาแมชชีนแซลลี่ผมตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่แต่ก่อนเคยเอาออกจากตู้กาชาไปผมแต่หลังๆมาก็มาเป็นตัวเกลือในตู้กาชาแทนผมบอกเลยว่าเป็นตัวเกลือที่แทบจะออกได้แบบทุก ID เลยผมตัวนี้มาโอ้โหผ้าคลุมชมพูตัวนี้ก็ตัวเกลือเหมือนกันผมมา5ตัวสุดท้ายขอให้ได้หน่อยเถอะตู้ไม่เพิ่มโอกาสผมก็อยากได้เหมือนกันมา ขอสักตัวหนึ่งได้ไหมผมฟรีเลนก็ได้ ID นี้ผมอยากได้มากๆถึงแม้ว่าจะไม่ได้ปั้นมาเล่นก็ตามแต่อยากเอามาสะสมไว้ผมมาโอ้โหมากลุก ไอ้นี่มาอีกแล้วผมตัวนี้ผมบอกไว้เลยว่าเดือนหน้าผมอันนี้มีแจกแน่นอนสำหรับตัวของอัศวินขาวแซลลี่ผมสำหรับใครที่ไม่รีบร้อนผมแล้วก็ไม่อยากที่จะแบบเสียกบไปปั้น max ผมแนะนำว่ารอเดือนหน้าดีกว่าเพราะว่าเดือนหน้ามันแจกเยอะมากๆผมตัว10 ปีแทบจะแบบแจกกันถล่มทลายเลยนะผมแล้วก็ตัวนี้สามารถปั้น max ได้แบบฟรีๆเลยนะผมสำหรับคนที่พอจะมีดวงแล้วก็เปิดได้แบบเยอะนะผมบอกก็เลยว่าตัวนี้ปั้นได้ง่ายมากๆนะผมสำหรับเดือนหน้านะผมโอ้โหเป็นตัวเกลืออีกแล้วและเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแบบอัปเดตให้ด้วยนะผมว่า10 ปีอัปเดตอะไรมาบ้างแล้วก็คำว่าโคลาโบที่ติดไว้มันหมายถึงอะไรกันผมอันนี้ผมก็ไปหาข้อมูลมาคร่าวๆแล้วนะผมก็รอติดตามกันได้แต่ว่าตอนนี้เราต้องเปิดกาชาให้ได้ก่อนผมเดี๋ยวก็ไปเปิดกันต่อที่ ID ถัดไปแล้วกัน ก็มาลุ้นกันต่อที่ ID โยนะผมสำหรับ ID นี้ผมก็ต้องการเหมือนกันผมสำหรับตัว damage ธาตุไฟแรงๆผมเพราะว่า ID นี้ผมมีทางด้านของ damage ธาตุไม้อยู่แล้วนะผมอยากได้ทางด้านของ damage ธาตุไฟไม่ก็ damage ธาตุน้ำมาให้กับทีมผมก็อยากได้หลักๆ คือต้องการตัวของฟรีเลนมากๆส่วนตัวของเฟรุ่นตัวนี้เก่งที่สุดในรอบนี้ก็จริงแต่ว่าตัวนี้ผมเป็น กลุ่มจำพวกตัว buff แล้วก็เป็นตัวที่เอาไว้ buff ซะส่วนใหญ่เลยนะผมก็เลยมองว่าตัวนี้เรื่อง damage อาจจะรุนแรงก็จริงแต่ว่า damage ธาตุน้ำแถวแถวลีกบนๆเขาไม่ค่อยได้ใช้กันผมเพราะว่าตัว damage ธาตุไฟที่เก่งๆมันมีน้อยนั่นเองมา เดี๋ยวก็มาลุ้นกันว่าผมจะเปิดได้หรือเปล่าผมสำหรับตัวของฟรีเลนที่ผมอยากได้ฟรีเลนหลักๆคือลีกแถวแถวเพชร3ผมแถวแถวทอง1แบบนี้มันเจอ damage ธาตุไม้แล้วก็ตัวชนธาตุไม้เยอะนะผมอ่ะผมก็เลยอยากได้นั่นเองแต่ว่าตัวที่ผมดันได้เป็นแซลลี่กับมือลึกลับตัวนี้เก่งผมอันนี้บอกเลยว่าเป็นตัวเพียงตัวเดียวผมที่เป็น combo เพิ่มแร่ 1,000 หน่วยที่เป็นตัวฟรีนั่นเองตัวนี้ก็พอๆกับตัวของ พวกที่มีหยุดเวลา5วิเลยนะผมแต่ว่าตัวนี้จะเป็นกลุ่มความสามารถที่เป็นเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยนั่นเองตัวนี้ถือว่าเอามาเล่นได้นะปัจจุบันนี้สำหรับใครที่ต้องการตัวแบบ combo เอามาเสริมทีมตัวนี้น่าเล่นเหมือนกันผมอันนี้รอดูแบบถ้าผมกบอยู่เหลือผมอาจจะปั้นมาเล่นก็ได้นะผมเพราะว่าทางเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยมันก็ยังเป็น combo ที่เก่งอยู่นะผมสำหรับปัจจุบันนี้แต่ถ้าเป็นทีมที่ไม่มีพื้นฐาน combo เลยแล้วก็ปั้น Ranger ตัวนี้มาเล่นอาจจะไม่ค่อยส่งผลให้กับทีมมากนักนะผมคืออาจจะปั้นมาแล้วก็เสียของเองมาก็มาลุ้นกันว่า10ตัวสุดท้ายผมจะได้หรือเปล่าผมสำหรับตัวของฟรีเลนผมอยากได้มากๆฟรีเลนโอ้โหนี่คือผมเปิดตามล่าแบบแทบจะทุก ID เลยผมได้แค่ ID เดียวผมแต่ว่า ID อื่นผมเฟรุนออกเยอะมากๆผมบอกเลยว่าเดือนนี้ผมได้เฟรุนแทบจะทุก ID เลยผมแต่ว่าฟรีเลนผมได้แค่ ID เดียวผมคือ ID ของแอลิสนั่นเอง ID นั้นค่อนข้างที่ดวงดีกับเรนเจอร์ธาตุไฟกับธาตุน้ำผมส่วนใหญ่แล้วผมจะเล่นเอ็นเอียงไปธาตุน้ำมากกว่าแต่ก็เปิดได้ธาตุไฟเยอะผมโอ้โหได้แล้วเฟรุนผมเพิ่งพูดไปนะผมว่าเฟรุนออกง่ายแล้วก็ออกง่ายจริงๆนะผมได้มาใน ID ของโยอีกแล้วนะผมก็ถือว่าเป็นตัว buff ได้เหมือนกันสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้เดี๋ยวถ้ามีกบเหลือๆผมน่าจะปั้นมาเล่นผม ID นี้น่าจะมีตัวของสตาร์คด้วยนะผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้คู่กันเลยนะผมสำหรับตัวนี้มาโอ้โหก็ถือว่าดีใจเหมือนกันนะผมสำหรับการเปิดกาชาในรอบนี้นะผมก็ ID นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ID ที่มีแบบคู่จิ้นแล้วนะผมมีทั้งสตาร์คแล้วก็เฟรุนนะผมอันนี้รอติดตามกันได้นะผมว่าผมจะปั้น2ตัวนี้มาคู่กันหรือเปล่าแต่ที่ยังไงก็อยากได้ตัวของฟรีเลนอยู่ดีเดี๋ยวก็ไปเปิดกันต่อที่ ID ถัดไปละกันก็มาลุ้นกันต่อที่ดีโทมะละกันผม ID นี้มีทั้งทรายมีทั้งเฟรุนแล้วก็เฟรุนผมปั้นเป็น9ดาว max แล้วผม ID นี้คือสุดมากๆใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนะผมก็สามารถย้อนหลังไปดูกันได้นะผมเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ตรงมุมขวาตัว i เลยนะผมสำหรับใครที่อยากดูคลิปรีวิวเฟรุนฉบับเต็มนะผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดตามล่าตัวของฟรีเลนละกันเนื่องจากว่าเราได้ทั้งตัวของพระเขาแพ้ทรายมาแล้วแล้วก็ได้ทั้งเฟรุนมาแล้วตัวที่ผมอยากไม่ได้ก็มีตัวของสตาร์กับตัวของฟรีเลนนั่นเองซึ่งเป็น2ตัวธาตุไฟในรอบนี้ผมที่ผมยังเปิดไม่ได้ใน ID นี้นั่นเองมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่าจะดวงดีเหมือน ID ก่อนหน้านี้หรือเปล่าผมที่ผมเปิดได้ตัวของเฟรุนมาผมเฟรุนเอาจริงๆคือมันใช้งานดีผมแต่ว่าในเดือนนี้มันออกเยอะมากๆผมแทบจะออกเยอะแบบแทบจะทุก ID ของผมเลยผมที่ได้มาโอ้โหพเนจรอีกแล้วโอ้โห ตัวอะไรก็ได้ผมที่ไม่ใช่ตัวนี้ผมเพราะว่าผมเปิดมาแบบ 3-4 ID ตัวนี้มันตามมาหลอกหลอนผมยัน ID นี้เลยผมแทบจะแบบออกแทบไปทุก ID เลยผมครับตัวของพเนจรผมพเนจรบาวผมอีกนิดน่าจะเป็นตัวของบาวขนเกลือมาผมก็น่าจะมีอยู่แหละนะผมอนาคตไม่รู้ว่าตัวเกมจะทำมาหรือเปล่าแบบ ธีมแบบเค็มๆนิดนึงนุ่มโอ้โหเพิ่งบอกว่าขนมาก็ขนมาจริงนุ่มเป็นตัวของโคนี่เล่นน้ำนุ่มตัวนี้ก็ขนเกลือเลยนุ่มเพราะว่ามันเพิ่งไปเล่นน้ำมานั่นเองมา15ตัวสุดท้ายกับการเปิดกาชาผมไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้หรือเปล่าไอดีนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่า3ครั้งผมว่ามันจะได้หรือเปล่ามันจะเลทหลุดหรือว่ามันจะออกหรือเปล่าผมสำหรับตู้ไม่มีโอกาสในรอบนี้โอ้โหแดนลูอันนี้ยิ่งกว่าตัวของ บลาวผมคือแดนนั่นเองเพราะว่าแดนมันแจกทั้งใบเหลืองใบแดงเลยผมใครที่ได้ตัวนี้คือกุมขมับเลยผมอ่ะมา2ครั้งสุดท้ายไม่ได้ก็พอแล้วผมสำหรับ ID ไหนที่ผมไม่ได้เปิดก็น่าจะเก็บตั๋วไว้ไม่ก็เอาไปเปิดเล่นหมดแล้วผมอ่ะและที่สำคัญคือเกียร์ในรอบนี้ถามว่าดีไหมควรค่าการเปิดตามล่าไหมใครที่มี ruby ไม่ถึง 3,000 ruby หรือว่าไม่ถึง 5,000 ruby ผมอ่ะหรือไม่ก็ไม่ใช่สายเติมผมแนะนำว่าให้ข้ามไปก่อนเนื่องจากว่าถึงแม้ว่าโคลาโบในรอบนี้เกียร์มันจะดีก็ตามแต่ว่า เกียร์ของตัวเกมผมเท่าที่ผมดูมามันดีกว่านี้เยอะเลยไม่ว่าจะเป็นดาบของอาพานจระเข้หรือว่าจะเป็นแส้ของจันทรานะผมอันนั้นมันจะดีกว่าเยอะเลยแล้วก็เกียร์คริสต์มาสที่เป็นเกียร์ถุงเท้าอีกอันนั้นมันดีกว่านะผมถ้าเทียบจริงๆผมแนะนำว่าไปรอบของเกียร์ที่เป็นตัวเกมดีกว่าเพราะว่าเกียร์ตัวเกมที่สำคัญคือมันออกง่ายผมแล้วก็มันเป็นเกียร์ตัวเกมด้วยมันใช้ระยะยาวได้แล้วก็ใช้ได้ภายในทุกสายเลยผมแต่ว่าถ้าเป็นเกียร์โคลาโบมันจะมีข้อดีทางด้านของมีค่าอัปเกรดธาตุกับเกียร์โดนแน่นอนที่เป็นเฉพาะสายแล้วก็เฉพาะธาตุนั้นๆผมอันนั้นคือดีคนละแบบละกันแต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำจริงๆผมแนะนำเป็นเกียร์ของตัวเกมก่อนแล้วก็ใครที่พอมีงบเหลือๆก็สามารถจัดเป็นเกียร์ในรอบโคลาโบนั่นเองอันนี้คือแนวทางผมเอาเป็นแนวทางง่ายๆแล้วกันโอ้โหเจมนักเวทอ่ะจบเลยนะผมไอดีนี้เปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ที่สำคัญนะผมใครที่ ruby หมดแล้วแล้วก็อยากให้เติม ruby ผมก็ขอแนะนำเป็นเจน้ำการค้า Top Up Center เลยนะผมสำหรับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า 5 ปีแล้วสำหรับร้านค้าผมอ่ะยังรับเติมเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในระบบ iOS ก็สามารถไปจัดกันได้นะผมร้านค้ารับกดแพ็คให้นะผมสำหรับใครที่อยากจะเติมแพ็คอื่นๆที่นอกเหนือจากนี้ก็สามารถทักแชทเข้าไปสอบถามรายละเอียดกันได้นะผมลิงก์ก็จริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กันถือว่ามาประเดิมตู้กาชาที่แบบไม่เพิ่มโอกาสแล้วก็ถือว่าเป็นคลิปเปิดกาชาทิ้งทวนแล้วกันเพราะว่าหลังจากนี้ผมก็ไม่น่าจะมีตั๋วกาชามาเปิดแล้วผมอ่ะก็น่าจะเป็นการอัปเดตกิจกรรมครบรอบ10 ปีแล้วก็เพิ่มด่านใหม่มีเนื้อหาใหม่อันนี้ค่อยมาอัปเดตกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ